Hi everybody. So, like I said, today we are going to uh, see my review, my final exam. How did I did? So here's my final score. I finally got an A in this class, and and here's my overall mark. So on my midterm exam, I did score very well. I have more time to prepare. I got ninety one percent, and the highest mark in the class was ninety seven point five, and the lowest one is i think that person had like 30% 30, uh, 30 on that exam so that person probably already dropped out and then overall the semester we did have three um, essays to to submit it's all individuals so i score 100% in, in all of it and we also have a discussion about each of our essay that we submit and the teacher is more looking more into exchange of uh, idea findings analytical skills uh, what our opinion and where we stand and um, that I did pretty well on oral discussions um, expressing myself and everything but where I did I didn't do well in this subject it was more towards the final exam where I got 78.5 um, because i only have one day to review everybody has one day to review so that's where like you have to catch up it's accumulated it's um, 12 sub 12 team 12 topics that the, the teacher is reviewing so basically the highest point i think the person has like 100% in that exam the exam was not difficult it was more like whoever has more time to study so that person probably did the best อันนี้ก็คือคะแนนนะที่หนูสอบสมมาทั้งเทอมก็เทอม semester ฤดูร้อนก็จะเป็นประมาณ8อาทิตย์แต่ที่เราคะแนนไม่ค่อยได้ไม่ดีก็คือไฟแนลเพราะว่าวันสุดท้ายที่มีคลาสคือคลาสที่12แล้วก็มีวันพักแค่วันเดียวแล้วก็สอบไฟแนลเลยแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้มีมเวลาเตรียมเยอะยิ่งเราเป็นแม่เลี้ยงเดียว แล้วด้วยต้องเรียนหนังสือด้วยต้องดูแลลูกด้วยมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาที่จะเทียวหนังสือเท่าไหร่มันก็เลยแบบเราทได้แค่นี้ก็โอเคแล้วปัญหามาจากที่แบบเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราเหนื่อยแล้วก็ดูแลลูกก็เนาะก็ใครก็รู้ว่าดูแลลูกมันไม่ใช่บอกว่านอนก็นอนหลับก็หลับเด็กมันก็เริ่มโตเด็กมันก็เริ่มมีเป็นความของตัวเองมันก็เลยทําให้เราแบบ มี Challenge มากขึ้นพอเวลาเราเราต้องเลี้ยงดูลูกแล้วเราไปเรียนด้วยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบไม่ไม่ค่อยสมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่โซแล้วก็ดูได้เลยจากที่คะแนนนี้หนูก็ทําได้เต็มที่เนาะว่าโอเคหนูก็ได้ร้อซครูก็แบบให้คะแนนเต็มในในหลายในใลายอซีที่เราเขียนไปก็แบบมันนั่นมันก็เป็น feedback ออกมาดูว่า ความ analytical skill ของเราความที่เราวิเคราะห์เก่งมันก็เลยทําให้เราได้คะแนนสูงสูงปังเนาะแต่มันเป็นมันไม่เป็นไรเราไม่ได้คิดว่าเราด้อยกว่าคนอื่นหนึ่งภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่สองของเราที่แบบเรามันไม่ใช่พื้นษาที่เราแข็งแรงที่สุดแล้วก็เออเราเอ,อ,อาจจะไม่มีเวลาเรียนเหมือนเหมือนคนอื่นบางคนก็ วิชาแค่วิชาเดียวบางคนก็เป็นนักศึกษาไม่ต้องจำเป็นต้องไปไปทำงานด้วยไม่มีลูกด้วยมันก็เลยทำให้คนอาจจะคะแนนดีกว่าเรามันก็มีเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะโอเคจะ้ะอันนี้ก็เอาให้เพื่อนดูว่าไอ้ที่78.5%ดส้าเปอนี้ท็อปิกไหนที่เราแบบ ตกบกคร้องมากที่สุดเราก็จะเอามาพัฒนาเพราะว่าพอเวลาเราจะเรียนเอกวิชาอื่นมันก็จะเป็นไอ้ที่ตกบกคร้องมันอาจจะกลับขึ้นมาได้อะไรที่เราทําดีเราก็ต้องพยายามทําดีขึ้น้นไป,ไปเป็นยาโทอยู่ที่แคนาดาที่โรงเรียนโนงเรียนอยู่เขาก็จะแบบสอนฝึกให้เราเป็นผู้นําให้เรามีจุดยืนให้เรามีความวิเคราะห์แล้วให้ความคิดมุมมองมันไปกว้างขึ้นไม่ใช่แค่อยู่มิติ อันเดียวเนาะโอเคจากไปชมคลิปกันนะคะขอบคุณค่ะ Exam or a next subject that I'm going to take at the university. So now we are driving from my house. We are taking the highway. Um, I live close by the airport. So on Jeremy, you can turn on the left. Here, this is the UPS warehouse where are they. Are you guys gonna see? Do you see the UPS, Jeremy? Yeah, they see the logo and the, All yeah. All the trailers and trucks. Yeah. say hi jeremy hi. what are you doing you're here at, at your mom university yes. what are we doing here uh, i came to get my um, to review my final exam huh? so then i can see where i can improve where i did my mistake so then i don't repeat the same mistake on the other subject that i'm going to take going forward do you want to walk around in the First, อันนี้ก็ป่าที่อยู่ที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยมันจะมี3 4มสีมหาวิทยาลัยติดกันก็จะมี University of Montreal ก็จะมี Ash s a s h a s i m o r ค a ก็คือโรงเรียน Business School ของอ University ของ Montreal แล้วก็ะจะมีสาขาเท่าเทียมอยู่ที่ประเทศไทยก็คือธรรมศาสตร์เนาะสาขาที่สอนอยู่ประเทศไทยที่เท,ท่าเทียมกัน คงจะเป็น M.B.A. นะ่ะ Master Business Administration อยู่ที่ธรรมศาสตร์เนาะก็จะเป็นโรงเรียนนี้ก็จะให้ดูให้ดูไปเก็บมาเส็ดแล้วมาซาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะไม่มีใครก็เลยเขาก็ให้มา um, ไป Let's go <S <c oughs> ไปเดินในป่า Yeah we're gonna walk in the forest <c oughs> อันนี้ก็เดินได้แั้นี่ ไม่รู้เขาพูดอะไรบ้างแต่รู้ว่าเขามีเอ่อก็รู้ว่าเขามีอะไรนะเหมือนใบโพลเนาะเ้ามาจะมีโรงเรียน Engineering ก็จะมีเอ่อ อ t ทีสก็จะติดกันก็จะมี3ามสมหาวิทยาลัยติดกันเพราะว่าบางทีครูก็จะสอนวิชาสอมหาวิทยาลัยก็แบบมันก็จะสะดวกเนาะแล้วก็บางนักศึกษาก็จะเรียน3ามสมหาวิทยาลัยเหมือนกันก็จะแบบเดินทางสะดวกหน่อยเวลาจะย้ายคัมเสนาะอันนี้ก็จะให้ดู guys I'm showing the view in the f i r s t Of the university. I got free parking so I don't really have to stress about the time. Wait, this is the forest. The school had the forest. That one. Um, That's true Maybe it died. I don't know. It could be from, you know, like the ice ring. Yeah. The ice ring. Yeah. Maybe. Yeah, that, the mm, Yeah, so that, was, p r b b a l like, y the, the we're gonna try to walk out from here เทอมปิดนะตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนถ้าใครมาโรงเรียนก็จะมีมี language school ก็คือคนที่มาเรียนภาษาเขาก็จะเรียนช่วงแบบจุลายนออกราคมแต่เทอมปกติพวกเรานี้ก็จะปิดบางที บริษัทนู้นบริษัทนี้ที่เขามาสอนบริหาร c o n t i n u i n g education ให้นักศึกษาเขาก็จะมามา,มา,มาจองอห้องห้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนหนูหรือว่าเขาจะมีแบบ conference นู่นนี่นั่นนะาก็จะมา s beautiful อย่ก็จะพาเดินรอบๆก็โรงเรียนมีมี garden มีมีสวน So the the teachers and all the intern teachers They have the office up there plus most people are doing like online uh, online teaching. Next to here it's the high school โรงเรียน private ที่แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกลูกด็อกเตอร์ Doctor, ลูกหมอลูกเศรษฐีลูกที่แบบเขามีตำแหน่งสูงใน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 สังคมอะ่ะเขาก็จะแบบส่งลูกเข้ามาเรียนอยู่ที่นั่นก็จะแพงหน่อยเนาะเทมเอมละปีแล้สองหมืนห้าขึ้นไปอะ่ะอ,อันนี้ก็แค่ค่าเทอมนะยังไม่ได้ค่าชุด uniform โน่นนี่นั่นขึ้นไป เมื่อกี้เห็นต้นแอปเปิ้ลเดียวนะจะพาไปดูตรงไหนเมื่อกี้เห็นต้นแอปเปิ้ลถ,ถ้าเป็นคนลาวคนไทยนี่เห็นนี้แบบตเตรียมแจ่วมาหนยนี่กินได้เด้อเตรียมแจ่วเด้อต้อนแอปเปิ้ลมัน ปกตินะก็จะไม่แนะนําให้กินช่วงฤดูนี้เพราะมันเป็นถ้าแบบมันเป็นแอปเปิลที่มันเป็น, Apple, ปนช่วงฟอลอะเอออันนี้ถ้าเป็นแอปเปิลช่วงฟอ l เนี่ยมันถ้ากินแล้วมันจะเจ็บท้องอะนีอันนี้ก็ราสเบอร์รี่ของโรงเรียนปูกเก็บกินได้ค่ะแต่ต้องแบบเป็น u s t เน n a b บีไม่ใช่ว่าแบบเก็บแล้วไม่ไม,ไม่ไม่เผื่อคนอื่นเลย เอกลักษณ์ของราสเบอร์รี่ก็จะมีมันเดินเดินที่สวนมหาวิทยาะไรอันนี้ก็กินไม่ได้แต่มันก็เป็นพันหนึ่งพันหนึ่งของอัโปลได้ you cannot eat อันนี้ก็เป็นต้นนัทอันานะลูกเขาเรียกว่าอะไรภาษารา อันนี้ก็รอบมหาวิทยาลัยมาให้ดูข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงบาลเด็ก Children Hospital in front of here St. i n อก เราก็จะเดินกลับไป and right now we're going back we're walking back to my car we're done for today ก็เสร็จแล้วนะวันนี้แล้วก็จะเดินไปหารถเพราะว่าไปไปตรวจข้อสอบว่าเราทำยังไง Final ก็มีหลายอย่างที่ทำไม่ได้ดีเนาะก็อันนี้ก็เก็บคะแนนมาให้เพื่อนๆดู So what do you want to eat? We're going for breakfast. Mm -hmm. Do you wanna go have breakfast somewhere else? Mm -hmm. This is a kindergarten, kindergarten. Okay, where then? IKEA, maybe. Mm hmm. Let's. IKEA just sells bubble. ให้ดูมีใครเคยเห็นไหมที่เราบริเราให้บริจาคเวลาเราไปแมคโดนัลล์นะเราจะให้บริจาคโรนัลแมกโดนัลล์ไอ้ไอที่ให้เขามีเด็กแบบทำกิจกรรมอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะี <c oughs> ไงรอยยมแมกโดนัลล์อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เวิลด์แมกโดนัลล์อันนี้ก็คือที่โรนัลแมกโดนัลล์ที่แบบเวลาเขารับบริจาคเขาก็ทำ <c oughs> ให้เด็กมีกิจกรรมแบบกันก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนีไงเงินที่เราบนจากมาอยู่ตรงนี้ก็ส่งเด็กไปทำกิจกรรมทุกปีวันเก็บขยะก็ะะเดินไกลหน่อยเนานะ,ะก็จะดอกกลังไกลบ้าง When I to you want to walk on this side so that no cars is going to hit on you? Thank you. Where are we going, Jerry? Uh, I, believe, I believe we're going to go to Ikea. we going to Ikea yep we do gonna come daniela said but how are we gonna have breakfast i can't be the white Ikea or SESKI? EXKI a oh, i think Ikea can i think seske is better uh, uh, do you think Ikea is more uh, cheaper than seske affordable affordable afford affordable เด็สอนสลูกชายก็จะพูดหลายภาษาเมื่อก่อนนี้ก็จะเก่งภาษาฝรั่งเศสแต่พอนานๆไปมันก็ภาษาอาังกฤษก็จะนำแต่ภาษาลาวนี้จะรู้เรื่องแต่เด็กอยู่ที่แคนาดาสมัยใหม,ใหม่เด็กรุ่นใหม่น่ะก็จะรู้นะเวลาแม่โมโหเพราะว่าแม่ก็จะด่าเป็นภาษาลาว <laughs> บาย a t คุ i ม g t า a n k you คุ r ม a t า h i n g โอเคจ้าเดี๋ยวก็จะพากันเดินทางเนาะ <Okay. S 1> ขอบคุณนะคะ่ะที่ได้รับชมเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะคะ